สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะ พี่ยาเองค่ะ วันนี้ก็จะ มาสอนทำเคส กาวลาเท็กซ์กันอีกนะคะ ก็ จะลองทำแบบใหม่ๆให้ดูนะคะ อุปกรณ์ก็นี่เลยค่ะ กาว TOA นะคะ หรือกาวลาเท็กซ์ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จะผสมกาวก่อนนะคะ ว่าจะทำสัก2อัน อันนี้เป็นอันเก่าที่ผสมแล้วยังเหลืออยู่นะคะ ก็จะผสมเพิ่มอีกนิดนึง อัตราส่วนนะคะก็ เหมือนเดิมค่ะ กาว2ส่วน แล้วก็น้ำเปล่า1ส่วนนะคะ พี่ก็ จะใส่กาวสัก4ช้อนนะคะ แล้วก็ในน้ำเปล่านะคะ ก็จะใส่ประมาณ2ช้อน แล้วก็คนให้เข้ากัน โอเคได้แล้วนะคะ ก็วันนี้เตรียมกากเพชรมา3สีนะคะ แล้วก็นี้นะคะเป็นบล็อก ที่เป็นเคสนิ่ม ใครมีแบบอันเดียวก็ ใช้อันนี้เลยค่ะ แล้วก็พอเวลามันแห้งปุ๊บก็ เราลอกออกอะตรงนี้ก็จะสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นก็เอามาผสมกาว กับกากเพชรก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำสีชมพูก่อนนะคะ อันนี้ก็ ที่จะผสมสีด้วยนะคะ ให้สีมันแจ่มขึ้น อันนี้เป็นสีอะคริลิกนะคะ น้องๆก็ ถ้ามีเป็นสีโปสเตอร์อะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แบบเราเนี่ยคะ มันจะมีรูกล้อง รู พวกสายเสียบอะไรต่างๆนะคะ ก็ให้ใช้สกอตเทปนะคะ ปิดทับก่อน ให้แปะจากด้านนอกนี้นะคะ แล้วก็เทกาวลงไปเลยค่ะ พยายามเกลี่ยกาวให้มันเสมอกันนะคะ มันจะได้แบบความหนาเท่าๆกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ผึ่งทิ้งไว้ก่อนนะคะ สักประมาณ1วันเต็มอะค่ะ ถ้าวันไหนฝนตกก็อาจจะนานกว่านั้นนะคะ พี่ก็จะเอาไปผึ่งไว้ตรงหน้าต่าง ข้างหน้าต่างนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมอันที่2กันนะคะ อันนี้พี่จะทำชิ้นใหญ่นะคะ ทำ2สี โอเค อันนี้ก็ เอาไปผึ่งได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ เนี่ยค่ะ ถ้าแห้งสนิทมันจะเลาะง่ายอย่างนี้เลย บางคนบอกว่าทำแล้วหดนะคะ คือเวลามันแห้งมันก็จะหดตัวนิดนึงนั่นแหละ ก็ อย่างของพี่นะคะ พี่ก็จะทาขึ้นมาจนถึงข้างบนเลยอะ แล้วเราก็มาเล็มออกทีหลังได้นะคะ โอเค ก็นี่นะคะ หน้าตาประมาณนี้ ก็จะเล็ม ก็เล็มด้านข้างออกนะคะ แล้วก็เจาะรูกล้องเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ จะเคลือบด้วยน้ำยาทาเล็บนะคะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาตกแต่งสติ๊กเกอร์กัน ก็มาดูสติ๊กเกอร์ที่พี่จะใช้ติดกันนะคะ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์เซตที่ซื้อมาช่วงแรกๆที่เป็น สติ๊กเกอร์ที่ใช้กับงานทำเคสเรซินนะคะ นี่นะคะ คิดว่าจะเอามาแปะกับเซตนี้นะคะ เพราะสีมันค่อนข้างแรง ส่วนอันนี้เนี่ย พี่ก็เตรียมอันนี้ไว้นะคะ เป็นแบบหารูปมาจากในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ เอามาปริ้นใส่กระดาษ A4 ธรรมดาเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดพารอระหว่างรอให้เคสแห้งนะคะ ก็เราอยากได้รูปอะไรเราก็ลองไปค้นหาดูนะคะ แล้วก็ใครที่แบบที่บ้านมีเครื่องปรินเตอร์ก็ ปริ้นออกมาเลยค่ะ ถ้าอยากให้ได้ภาพสวยๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้กระดาษ glossy นะคะ ที่ใช้ พิมพ์รูปถ่ายอะค่ะ จะออกมาสวยกว่านี้นะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบดูด้านๆนิดนึง เพราะว่ามันเป็นกระดาษ A4 ธรรมดานะคะ เวลาตัดก็พี่จะเหลือขอบแบบนี้ไว้นะคะ มันจะได้เด่นขึ้นเวลาเราเอาไปติด บนเคสเราอะค่ะ ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองมาเรียงดูนะ ก็ลองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กาว ทาบางๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะใช้ สติ๊กเกอร์ชุดนี้นะคะมาแต่ง โอเค เสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองชิ้น นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่ก็ น่ารักดีเหมือนกัน คือสติกเกอร์ที่เขาแบบปริ้นมาขายสำหรับที่ใช้ทำกับเรซินน่ะ ก็ ส่วนใหญ่จะน่ารักนะคะ ใครหาแบบนั้นได้ก็ จะได้ออกมาแบบเก๋ๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่หาสติกเกอร์ไม่ได้นะคะ ก็ ลองหารูปสวยๆนะคะ ที่เราชอบนะคะ ให้มันเป็นธีมคล้ายๆกัน อย่างเช่น เกี่ยวกับขนมอาหาร หรือว่าเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันเป็นเซตเดียวกัน แล้วก็ให้โทนสีมันแบบ แมทกับ สีเคสที่เราทำอะค่ะ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะ นี่เลยค่ะ ลองดูอันนี้นะคะ ก็เป็นอีกสไตล์นะคะ ดูหวานๆดี นี่เลยค่ะ เคสกาวลาเท็กซ์วิ้งวิ้งเก๋ๆนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ